สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายเบอร์สุภูสุคนครับผมอยู่กับทินกร ชาแนลนะครับผมมื้อนี้นะครับผม <laughs> พาเฮ็ดหยังแน่ มื้อนี้ตื่นเช้าจักหน่อยนะครับผมว่านอนอิ่มเลยเด้ พักผ่อนเต็มที่นะครับพี่น้องพักผ่อนสบายเต็มที่ก็คือวันที่ไม่มีงาน ก็ พักผ่อนเต็มที่ อยู่บ้านอยู่ซองนะครับผมมื้ออื่นก็เตรียมเข้า สำนักงานแต่ว่าเบิ่งมื้ออื่นก่อนพี่น้องเพราะว่ามีงานรับเชิญอยู่ศรีสะเกษ รอเบิ่งก่อนว่าสิ ไปจักโมงคือจังไดนะครับผมเสร็จจากงานศรีสะเกษแล้วก็ น่าสิ เตลิดไปบ้านพักเลยนะครับพี่น้อง งานแต่งเพิ่นนะครับเพิ่น คุยกันเมื่อวานนี่ครับ เบิ่งก่อนรายละเอียดจะเป็นจังไดนะครับผมว่าสิจังไดไปจังไดมาจังได ตื่นเช้าแล้วเฮ็ดหยังวะติ พาเขาลงเขาไก่พี่น้อง เขาไก่ผมจะ อยู่ข้างหลังบ้านเฮ็ด เป็นคอกเป็นหม่องไว้อย่างดีบ่ให้มาวุ่นวายกับคนเลยนะครับผม ตามทินกร ชาแนลไปนะครับผมพาพาพี่น้องไปเบิ่ง นะครับเป็นเศร้าๆนะครับท่านกินเขาเลยพี่น้องบ่เศร้าเด้ อันนี้คือเศร้าผมได้เก้าโมงนะครับ มืดโอ้ย กล้องก็ได้ นะครับ พาพี่น้องเบิ่งนะครับ ทะลุครัวมาก่อนประมาณนี้แหละพี่น้องทะลุออกไป ครับ ท่านในหุงเขาอยู่ <laughs> หุงเขากินโอ้ละคอไก่ หุ่นนะพี่น้อง พาพี่น้องเขาไปเบิ้งนะครับ อย่าเขาใกล้เขากานะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลนะครับผมอยู่บ้านก็สิประมาณนี้พี่น้อง นะครับอยู่มองมองแม่ง <laughs> ไม่ค่อยไปสูงสิงกับไผดอกพี่น้อง ตอนตื่นกินเขาแล้วก็สิออกไป เล่นบางหันบางนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเล่นน้ำมูน้ำพวกแน่ล้างมือก็บ่ค่อยได้ไปส่วนมากผมจะบ่ค่อยได้ออกไปใส่นะพี่น้องผมสิอยู่แต่บ้าน นอนอยู่แต่บ้านล่ะ นอนตื่นแล้วก็อยู่ มองแม่งอยู่แต่เจ้าของ <laughs> โลกสโตสูงประมาณนี้ <laughs> โอ้นะครับ นี่แหละ ชีวิตเศร้าๆให้พี่น้องเบิ้งบรรยากาศอยู่บ้านผมว่าบรรยากาศดีๆพี่น้องนะครับ เสียงในบริษัท <laughs> บรรยากาศดีนะพี่น้องเริ่มหนาวนะครับผมพี่น้องอยู่ทั้งไกลทั้งไกล อากาศหนาวแล้วก็ ดูแลสุขภาพนะครับผมเป็นห่วงจากทินกรจากใจนะครับผมเป็นห่วงสุขุสุคนครับผม เอฟ ซี นะครับผม ขอบคุณที่ ให้การติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก subscribe นะครับผมฝากเพจน้ำแน่พี่น้องเพจหนิงทินกรนะครับผมเพจ เพจนะครับเพิ่งตั้งได้ สี่หามืออาจารย์ตุ้ยนุ้ยเฮ็ดให้นะครับ เพจหนิงทินกร YouTube ทินกร ชาแนล นะครับผม Facebook หนิงทินกรแสงทองนะครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณ อ่า เอฟ ซี ที่เพิ่นทักมาขอที่อยู่ในเด้อประมาณนี้นะครับขอที่อยู่ในเด้อเดี๋ยวจะส่งของไปให้แต่บ่บอกว่าอีหยังเซอร์ไพรส์ประมาณนี้ครับโอ้ขอบคุณจากใจครับผมทินกร ชาแนล นะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับผมบ่ว่าจะเป็นมาไลออนไลน์มาไลหน้าเวทีขอบคุณนะครับผมจากใจนะครับผมเอาพี่น้องเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่ง ไก่ว่าหลายตัวบ่นะครับผม ขันอยากต้มก็ ผู้ใดมาสิต้มให้กินเลย <laughs> อ่าพอได้ เลี้ยงพอได้เบิ่งได้แย่งไปพี่น้องเพราะว่าไก่ตีมันเป็นไก่พื้นบ้านเนาะไก่พื้นบ้านเฮ็ดกินก็ได้ ขายก็ได้แต่ไม่ค่อยได้ขายดอกพี่น้องช่วงนี้บ่ค่อยได้อยู่ก็มีแต่ให้ร้านมาเจียเขาเจียน้ำให้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในครับ อ่ะครับติดตามเขาเบิ่งข้างใน ก็สิ หกหกแน่จักหน่อยเพราะว่าบ่ค่อยได้เข้ามาดูแลให้ เวลาบ่อยู่ให้หลานมาเกี่ยให้ก็ เกี่ยซื่อๆนะครับ นะครับมันจะเป็นถังเขาถังห้ำนะครับถังห้ำกับเบิดแล้วล่ะพี่น้องเลยถังห้ำ ถังเขาปลาย อยู่แบบ เรียบง่ายอันนี้ก็ เป็นเขาที่จะให้มันนะครับผม ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกข้าวเปลือก โอ้ย โอ้ยพี่น้อง อย่าสวยเนาะเมื่อนี้ ตื่นเช้าผมแต่ว่าสวยเตี้ยไกลก็ได้เนาะ พาเบิ่งบรรยากาศนิดๆน้อยๆนะครับยามเช้า เอา กิน ฝุ่นมันตื่นพี่น้อง มันก็หลายอยู่เด้พี่น้องครับหลายอยู่แต่ว่า ถึกฝนมาบางนึงอะไรครับพายุเขาฝนมา มันก็เลย ตายไปแน่ส่วนน้อยๆตายตายตายว่าแม่นน้อยๆเลยครับ ตายมือละเป็นเจ็ดแปดตัว ครับพื้นที่ครับบ้านผมก็อยู่นี่แหละเฮ็ดกำแพงไว้เป็นรอบเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะครับ พอไก่สิบ่ได้ออกไปไสแล้วก็หมาเขาสิบ่ได้มากัด ส่วนตะกี้มันบ่มีกำแพงเนาะหมาก็กัดแน่ ครับ นี่แหละเฮ็ดกำแพงแล้วแล้วเฮ็ดบ้านแล้วแล้วเฮ็ดกำแพงก็เริ่มปลูกบกมีบกม่วงไว้ถ้ากินพี่น้อง อนาคตก็ไว้ถ้ากินแล้วครับนี่ จังซี่ จังซี่ครับ กำลังปลูกไว้นี่ <laughs> กำลังปลูกไว้นี่ ม่วง คุณลำยงลำไยครับไก่ รวมๆเหลือทั้งข้างนอกประมาณสิบกว่าโตข้างในก็ประมาณจักยี่สิบแล้วประมาณสามสิบกว่าโตสี่สิบโตเนี่ยพี่น้องไก่นะครับ เรื่อง นี่คือเป็นความสุขนะครับ <laughs> เลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่บ้าน นะครับผม เลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่บ้านพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณผู้รับชมขอบคุณผู้ติดตามครับผมทินกร ชาแนลนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจนะครับผม วันพักผ่อนก็อยู่บ้าน สูดเอาอากาศบริสุทธิ์จากบ้าน เติมพลังแล้วก็ไปสู้งานต่อนะครับผมวันที่เจ็ดนะครับ เดือนนี้มีซีหางานบ่ครับพี่น้อง เดือนนี้งานก็บ่ค่อยหลายแล้วก็บ่ทันได้รับไปเนาะเดือนนี้มันก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็งานที่บ่ค่อยหลายนะครับแต่เริ่มเดือนหน้าไปก็สิ ยาวแน่นะครับ ถ่ายคอนเทนต์อยู่บ้านทำอะไรนะครับผมนี่แหละประมาณนี้เดี๋ยวพี่น้องเนอะเกี่ยวข้าวใกล้เกี่ยวน้ำใกล้เราก็อาบน้ำอาบทา กินข้าวนอนพักผ่อนนะครับ นี่ฮะ ว่าหลายตัวเราใกล้ก็ได้ <laughs> ถ้ามันบ่ตายบางฝนบางหนึ่งกับผมผมว่าเป็นร้อยพี่น้องตายมื้อละเจ็ดแปดตัวมื้อละสิบตัวก็มี ใกล้น้อยมันถือฝนใกล้น้อยๆรุ่นนี้ นี่รุ่นนี้พี่น้อง หลายหลายครับ ว่ามัน สู่ฝนบ่ได้เอ้า นะครับบรรยากาศแค่นี้แหละพี่น้องเอ้าเดี๋ยวเบิ้งหัวเทียดอย่างต่อครับ
ไปฮอดยามเช้าบ่ได้ลกผักเนาะว่ายามบ่ายค่อยลกเนาะก็พากันไป
มาเบิ้งบรรยากาศพี่น้องนะครับ ผู้เจ้าว่ามันหยังนี่
มาสวนยังไงเขาหาคนแลนอ้อมบ้าน เอาไม่ใช่อึ้งก็ว่าป่วย
ผัก ผักสีจีนพี่น้อง
กูว่ากูก็สิบ่ได้ไปคือกันวาสนากูมีกูได้ไป
บัดได้บัดได้อีล้มว่าอีล้มกันหนีบัดนี้ไปกลางคืน
ผักสีจีนนั่น
กินหวานไปเลย
ได้ได้
ที่งามปักที่กินนะบ่
ผักสีจีนนั่นนี่ เพิ่นยังค่อยหลายว่าที่อันหลานหลานไปได้เมียอยู่อัน
โลแปดสิบแล้วค่ะโลแปดสิบ
บอกราคาพร้อม
ไอ้เพิ่นนั่นไปได้เมียอยู่เพชรบูรณ์ปะนี่ปลูกแล้วแล้วพ่อค้าบ่มาหับพะนะ บัดนี้ให้พี่น้องทั้งบุรีรัมย์ไปเอามาขาย
มาซอยกันเด้อ
เป็นหยังค่อยเพิ่นว่าเอายาย
มันงามโพด
งาม เขาใส่กล่องบ่ได้ใส่กล่องบ่ได้
เพิ่นเพิ่นว่ามันมันมัน
มัน
มันกล่อง
มัน
ยาว
บ่ได้
มันเกินมันยาวเกินขนาดว่าซ่านใส่กล่องบ่ได้นี่พี่น้องเบิ่งงามงาม
ฉันไม่เข้าใจ หมดสวน
สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเขายาวปานใดก็บ่
ก็เลยอันทางพี่น้องทางบุรีรัมย์ผีเลยแลนไปเพชรบูรณ์พุ่นเมื่อก็มาฮอดมื้อเช้าพวกย้ายไปพวกลุงไปพวก
โอ้กูก็อยากได้อยู่
ป้าไปเพิ่น บ่หัวเพิ่นไปเนาะ
เดี๋ยวหลายวะสุดสว่างน้อยเที่ย
เพิ่นกลับมา ตอนนี้เพิ่นกำลังมาคัดแล้วพี่น้องเอ้ยมาแยกอันใบเสียใบเน่าออกมาคัดเป็นมัดเป็นหยังเป็นโลเฮ็ดเป็น
โอ้เดี๋ยว
หน้า
โลเตี่ยอารมณ์
หน้าโล้นว่าบอกบอกหมอลำออกมาขายเป็นโลโลแปดสิบ
กลายเป็นโลโลแปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องนะครับ ผักน้อมของมันเหี่ยวเร็ว
พี่โดนมาบอกบอกหมอลำออกมาส่งข่อยเนี่ย
ไอ้คอยไปส่งอ่ะโอ้ยส่งระยองสั่น
คือสิแพงแต่เนาะ
โอ้
ค่าน้ำมันเนาะสูบ่มีน้ำมัน
ตาย คนน่ะพี่น้องว่ามันน้อยๆได้พูดน่ะ
อยู่ระยองโลสองร้อย
อ่าเพิ่นล่างอีพุ่นน่ะอีกอ่ะ
ตามมันบ่ทันกันกับบักแก้วเนี่ย
เฮ็ดบาปกันเนาะพ่อค้าก็ได้เนาะโอ้ยสั่งกันไว้ปลูกสร้างปลูกเด้ปลูกไว้แล้วบัดนี้บ่มาเอาบัดนี้พอแต่บ่มาเอาก็ มันก็ยาวไปเรื่อยเมื่อล่ะพอแต่พ่อค้ามาเบิ่งปั๊บก็ว่ามันใหญ่โพดสูงโพดอัดกองยากส่งยากว่าซั่นเฮ็ดบาปกันเนาะผู้ปลูกก็ลำบากอยู่เด้พี่น้องปลูกเพื่อจะได้มาจากเพชรบูรณ์พุ่นพี่น้องอยู่พุ่นแล้ว
เรื่องหลายอย่างอยู่หมู่บ้าน
อ่าอีหยังก็ภูทับเบิกพุ่นน่ะ
ถ้าเปิดไปปีนเขาหมู่บ้านดักน้อย
ภูทับเบิก เพิ่นไปปีนเขาปีนเขาเก็บเลยดิ นะครับ ทางนี้ก็อันเขาแก่
อย่าเอาเถอะ
ทางนี้เขาแก่ผักกะหายอมผมยอมหยังไปแล้วพี่น้อง เขาขัดผักกะหายอมผม โอ้ย
นี่อยากอายเพิ่นโอ
โอ้ยอ้ ยากอายเพิ่นสั่น
ยายแหวนล่างคนน่ะ
พี่อะบ่แม่นน้อยๆเลยครับพี่น้องเอ้ยพูดน่ะ สิไป
ล่างพัก
เกี่ยวไปขายจังไดบ่ค่อยเบิดบัดนี้
อ่าเอ้ยมาเอาไปช่วยแน่เนี่ย
พูดน่ะแต่ว่า
เพี่ย คุณ
มันน้อยๆนี่แหละลูกชายแล้วนี่แหละลูกชายอานี่แหละเพิ่นไปได้เมียอยู่พุ่น
ในเมียอยู่พุ่นอันเมียก็สิออกลูกเนี่ยหาเงินที่ไปออกลูกก็บ่มีอยู่เนี่ย
เฮ็ดบาปก็เนาะพ่อค้าก็ได้โอ้
ค่ะกับพ่อพ่อค่ะ
เออบ่เอาของกันเนาะปลูกแล้วบ่เอาของกันไหมพี่น้องมึงจะว่ามันน้อยดิแต่ผักซีอยู่นี่มันจิ
ไรกว่าน้อยอยู่หันก็บ่แม่นน้อยๆอยู่ในไห้
ไล่กลัวพี่น้องปลูกไว้แล้วเพิ่นมาเอาโอ้เห็นแต่เพิ่นไปแต่ขสวดอยู่เฮ็ดหยังการก็เลยมาเบิ่งนะครับเฮ็ดบาปกันเนาะพ่อค้าก็เลย
เขาแต่อีหยัง
นั่น
บ่ทำตัว
อันนั้นยาย
ต้นหลัง
อันนั้นยาย อันนี้ป้า
ถ้าพ่อไป
อันนี้อานี่พี่น้องกันนะครับ
หมู่ผู้ลุง
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สักนี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะบอกกันไหมเดี๋ยวเลือกพักซอยเพิ่นก่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สนใจทัก